นี่ครับเวลาฟาร์มไม้เนี่ย ได้เยอะเห็นไหมครับได้ไม้เยอะมากคุณผู้ชม อันนี้คือฟาร์มด้วยท่าโจมตีปกตินะฮะ อาจจะได้เป็นเนื้อกับหนังซึ่งจะได้เนื้อเยอะกว่าใช่ไหมจะพาทุกคนมาดูความลับของท่าฝนเล็บฟ้อนรำก่อนแล้วกันนะฮะท่านี้ครับไว้เก็บไฟเบอร์ได้ดีครับมันมีความลับอยู่2อย่างนะท่านี้ใช่ครับตอนนี้กูยังไม่เห็นอะไรหรอกแต่เดี๋ยวสักพักนะครับมันจะมี สิ่งที่ไม่คาดคิดโผล่ออกมานะท่านผู้ชม ปึ๊บ ลืมไปครับถ้ากัดใช้ฟาร์มเบอร์รี่ได้เลยเนาะเมื่อกี้ครับได้82ใช่ไหมท่านผู้ชมครับ โอเคครับได้ฟาร์มเบอร์รี่ด้วยเนาะลืมบอกไปโอ้ได้99นี่ไงมันอัพจริงด้วย ต้องไปสัตว์ไซส์ใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมอย่างเช่นสเตโกงูก็เหมือนจะมีผลกับท่านี้นะกดเล็บฟ้อนรำครับคุณเห็นพุ่มไม้ในบึงพวกนี้ไหมฮะใช้ skill ที่ใส่ไปเลยครับ คุณเห็นไหมครับคุณจะได้ดอกไม้ rare ครับแล้วคุณก็จะได้เมล็ดกระบองเพชรเป็นจำนวนมากๆนะฮะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ARK อีกแล้วนะครับเฮ้ยผมเจออะไรน่าสนใจว่ะเฮ้ยปิจาร่าเลเวลเท่าไหร่อ้าวเฮ้ยหนีไปแล้วโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เปลือยเปล่าแมนนะครับเดี๋ยวขอส่องนกหน่อยซิ กิจกรรมสวนสัตว์ออม10นะฮะช่างแม่งเถอะ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็ไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยนะครับนี่เห็นไหมครับก็ชุดมันแตกนะแล้วผมขี้เกียจซ่อมโอ้ยเดี๋ยวแล้วกูจะโดดมาทำไมเนี่ยโธ่ ผมขี้เกียจซ่อมชุดผมนะเลยปล่อยมันไว้อย่างนี้เลยนะแล้วก็มาเจอกันตอนเช้าๆของเกม ARK นะครับมา สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนิดหน่อยนะเพราะว่าผมจะพาทุกคนไปจับ Therizinosauros นะฮะแล้วก็มาดูประโยชน์ของคุณพี่ Therizino นะครับว่าคุณพี่ก็สามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Therizinosauros เนี่ยเป็นสัตว์สารพัดประโยชน์นะฮะเอามาสู้ก็ดีเอามาฟาร์มของก็ดีนะฮะ เรียกได้ว่าครบทุกวงจรเลยทีเดียวนะฮะนั่นคือตัวที่ผมเจอนะฮะ125สำหรับเลเวลนะฮะตัวเมียนะ สีก็คล้ายๆไฟนะเพราะว่าสวยดีนะ ผมจะต้องล่อให้มันขึ้นมาแถวๆเนี้ยผมจะได้แบบว่าใช้จุดสูงๆของก้อนหินยิงได้สะดวกนะท่านผู้ชม นี่สัตว์เปจล่ามันตกใจผมหนีไปแล้วช่างมันเถอะใช้เป็นธนูนะฮะลูกดอกแบบ อะไรวะ Toxicant Arrow นะท่านผู้ชมจะมีประสิทธิภาพสูงนะ20ดอก20กว่าดอกก็ร่วงนะฮะถ้าเป็น Toxicant Arrow นะ เดี๋ยวผมจะขอเปิดไปด้วยอันนี้นะ ผมจะยิงให้มันมาทางนี้ก่อนด้วยอันนี้แล้วกันนะฮะ อันนี้ผมเตรียมมาเผื่อมันไม่พอเนาะแล้วก็จะมียาคูณ10นะฮะอานของมันสามารถคราฟไปตอนเลเวลที่69นะฮะท่านผู้ชม
Okay.
โดนไหมวะ ยิงไปก่อนครับ ชึบ ลูกศรมันหายไปไหนก็ไม่รู้อะมาทำได้เลเวล69นะแล้วก็ kibble ที่ชอบเป็น kibble เมกาโลซอรัสแต่ว่าผมเนี่ย ผมลองพยายามหาไข่เมกาโลซอรัสมาหลายรอบแล้ว คือมันเป็นสัตว์ที่อยู่ในถ้ำอย่างเดียวนะท่านผู้ชมครับ โดนเถอะ ไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยมันไปอยู่บนก้อนหินนั้นแทนแล้ววะท่านผู้ชม ตัวนี้นะฮะก็ มันจะเป็นแบบว่าอย่างอะไรว่าสัตว์ที่ไม่ทำร้ายเราถ้าเราไม่เข้าไปใกล้มันจนเกินไปนะฮะถ้าคุณเข้าไปใกล้อาณาเขตของมันนะมันก็จะแบบว่า ไล่ฆ่าคุณอย่างบ้าคลั่ง เอาละเดี๋ยวผมขอทำเลใหม่ยิงมันก่อน เอาลูกศรนี้แหละฮะ ผมจะจับมันด้วยมะนาวนะครับฮะ มะนาว90กว่าลูกตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ80กว่าลูกก็แหละ ก็ผมเนี่ยลองมาสู้กับมันดูนะฮะตอนที่ไม่ได้อัดคลิปเนี่ย ผมก็ตายหานะฮะ ตอนแรกว่าจะลองวิ่งซอยแล้วยิงมันดูแต่มันไม่ไหวเว้ยมันวิ่งเร็วมากครับตัวนี้ ต้องโดนแล้วไหมวะ โดนเถอะ แปะโอเคโดนละ มันวิ่งมามันวิ่งมามันวิ่งมาแปะโดน แปะโดน ตบถึงไหมเนี่ยเฮ้ยมันตบผมถึงนี่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 วิ่ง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 ไอ้เจ้าหายเอ้ยแม่งโอ้ นึกว่าจะตีไม่ถึงซะแล้วปะโถเอ้ย มันวิ่งมาไวมากครับท่านผู้ชมบอกเลยครับวิ่งโคตรไวตัวนี้ อย่านะเว้ยอย่าตามมานะเว้ยอย่าตามมานะเว้ย เดี๋ยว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 โอ้ยมันขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม มาไวเหลือเกินมาไวเหลือเกินนะมึงเนี่ยตบสลบด้วยนี่หว่าลืมไปไอ้บ้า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 ขึ้นนกขึ้นนกนี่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  อย่ามายุ่งกับม้าลายกูดิเอา เฮ้ยมันเริ่มทำลายข้าวของแล้วเฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้า มานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยว passive ม้าลายผมไว้ก่อนครับ มาหากูนี่มาเร็วเร็วเร็วอย่ายุ่งกับของกูดิมานี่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  โอ้ยนกโรคจิตไม่ใช่นกดิ ไอ อีโดนโดนโดนยิง ยิง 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 passive สัตว์ไว้ก่อนนะผู้ชม เฮ้ยอย่า อย่าเอ้ยอ้าว อ้าวเฮ้ยมันจะสลบแล้วนี่วะ จะวิ่งไปไหนวะ มันยุ่งยากจังวะท่านผู้ชม เอ้ย ยิงออกก็ทีวะ โดนสลบเธอมึงโอ้ยโถท่านผู้ชมม้าลายผมเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ เลือดเหลือ100โอ้ยลูกพ่อลูกพ่อจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย เทอราโนดอนผมนะเทอราโนดอนผมก็ยังอยู่ดีนะ เอาละลูกพ่อเดี๋ยว พ่อกลับมานะเจ้าม้าลายพ่อ เอาเนทูรัลไปนะ เอาละเดี๋ยวขี่เทอราโนดอนไปดูดีกว่าโอ้ยท่านผู้ชมมันตีม้าลายผมเกือบตายเลยว่ะโอ้ยไอ้ชั่วเอ้ยไอ้สารชั่ว แก ไหนดูซิบวกให้กูกี่เลเวลเนี่ยฮะ บวกให้62เลเวลนะฮะโอ้ยเกือบตายหากันทั้งครอบครัวครับ มึงจะฆ่ายกครัวพวกกูหรือยังไงเนี่ยฮะ โธ่เอ้ยเอาไป นี่เอาไปขึ้นทีละเท่าไหร่ครับ7นะฮะบู๊ยถ้าไม่ใช้ยาคูณ10ขึ้นทีละ 0.7 เกินไปไหมครับเพ่ไหนค่าอาหารมันโอ้ยตัวนี้มันหิวมาก นี่ก็สวยครับเทมแป๊บเดียวก็ติดครับโอ้ยแต่ม้าลายผมแม่งเกือบตายเลยอะ มา 60% ครับ70โอเค82ละ เยี่ยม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  โอ้ยท่านผู้ชม เซตยูเทม Therizinosauros แม่งบักหำนี่ โอ้ยท่านผู้ชมมันต้องกินอย่างบ้าคลั่งแน่ๆผมขอเอาเบอร์รี่ที่มีใส่ให้มันก่อน อ๋อค่าอาหารมันเต็มนี่หว่าตอนเราเทมันเสร็จลืมไป เอาละใส่อานให้พี่แกเลยนะฮะ เอ้ยคลิปนี้ไวจังวะท่านผู้ชมนี่เพิ่ง5 นาทีเองนะผมจับมาได้แล้วเหรอไวจังเลย ผมไม่รู้ผมบอกไปหรือยังนะท่านผู้ชม ผมน่าจะยังไม่บอกนะว่าอานมันทำได้ตอนเลเวล69นะท่านผู้ชม โอเค เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมมาดูนะฮะสิ่งที่น่าอัศจรรย์ของ Therizinosaur นั่นก็คือประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวที่เก็บได้ทั้งพืชผักและเนื้อหนังนะครับซึ่งมันไม่มีสัตว์ในเกมไหนตัวไหนทำได้เลยมั้งนะเท่าที่ผมรู้นะ
Wait a minute.
เก็บได้ทั้งพืชผักและเนื้อหนังนะครับซึ่งมันไม่มีสัตว์ในเกมไหนตัวไหนทำได้ เอาล่ะ Therizinosaur มาดูความเร็วในการเคลื่อนที่ก่อนนะฮะท่านผู้ชมตัวผมดูเล็กไปเลยเนาะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าไอ้ตัวอย่างนี้มันตบติดค่าสลบได้คือแบบเล็บมึงแหลมนะมันต้องไม่สลบดิมันต้องทำให้กูแบบตื่นขึ้นกว่าเดิมอีกนะเพราะมันแหลมมันแสบอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็เป็นแบบนกนะฮะไอ้ หัวปลวกเอ้ย ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันรีวิวสะดวกกว่านะแล้วที่นั่นมันแหลกด้วยเนาะที่บ้านก็จะแหลกๆนิดนึงนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าต้นไม้มันเยอะเนาะ
Okay.
โอเคครับมาเริ่มจากการโจมตีของมันก่อนนะครับ Therizinosaur เนี่ยผมตั้งชื่อว่าเทมเปสนะฮะที่แบบพายุอย่างนี้เนาะ สีนี้สวยมากผมชอบมากๆเลยครับตัวนี้เนี่ย ผมพาไปฟาร์มเวลมาเยอะแล้วนะล่าสุดเวลเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้เลเวล206ครับแล้วก็มี level up ให้อีก4เลเวลแต่ว่ามันจะมีความลับของมันอยู่ครับเดี๋ยวผมจะมาให้ทุกคนได้ดูไปเรื่อยๆเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากดูความลับมันก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้คือท่าโจมตีปกตินะฮะเป็นการตบ ตบแบบนี้นะฮะติดค่าสลบเล็กน้อยครับไม่ต้องไปสนใจนะฮะ เหมาะสำหรับใช้ฟาร์มไม้ครับไม่สามารถใช้ตบพุ่มไม้ได้นะ นี่ครับเวลาฟาร์มไม้เนี่ย ได้เยอะเห็นไหมครับได้ไม้เยอะมากเนี่ย โอเคแล้วก็ท่านี้ครับสัตว์ตัวนี้เนี่ยสามารถ <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยสามารถฟาร์มได้ทั้งทรัพยากรจากพืชและจากสัตว์เลยนะครับ คนจะได้มาเห็นแบบว่าสุดยอดความสามารถของมันนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะ มาให้ดูนะครับว่ามันฟาร์มได้จริงๆหรือเปล่า Therizino มันมีการโจมตีปกติ มี skill หรอก็ได้ครับมีการโจมตีทั้งหมด3รูปแบบนะ แบบนี้ครับเลื่อนขึ้นจะเป็นการอย่างนี้นะฝนเล็บฟ้อนรำอย่างนี้เนาะเอาไว้ฟาร์มไฟเบอร์ได้ดีครับท่านี้มีความลับของมันอยู่นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวทุกคนจะได้มาดูพร้อมๆกันนะ อันนี้ท่ากัดนะครับเลื่อนลงนะ อันนี้ไว้ฟาร์มหนังได้ดีเนาะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ ถ้ากัดก็มีความลับของมันอยู่นะท่านผู้ชม อันนี้คือฟาร์มด้วยท่าโจมตีปกตินะฮะ อาจจะได้เป็นเนื้อกับหนังซึ่งจะได้เนื้อเยอะกว่าใช่ไหมล่ะหนังก็จะได้น้อยกว่าเนื้อเนาะเอาละ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูความลับของท่าฝนเล็บฟ้อนรำก่อนแล้วกันนะฮะท่านี้เอาไว้เก็บไฟเบอร์ได้ดีครับมันมีความลับอยู่2อย่างนะท่านี้ เอาล่ะครับนี่จะเก็บไฟเบอร์ได้เนาะแต่นี่ไม่ใช่ความลับของมันนะครับความลับของมันนะครับให้ทุกคนใช้ท่านี้ครับใช้พุ่มไม้ครับ ใช่ครับตอนนี้กูยังไม่เห็นอะไรหรอกแต่เดี๋ยวสักพักนะครับมันจะมี สิ่งที่ไม่คาดคิดโผล่ออกมานะท่านผู้ชม ไหนวะมันไม่ออกมาให้ผมวะกูจะหน้าแตกแล้วเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยฟาร์มไปเยอะแล้วนะนี่เห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นหรือยัง21แครอทอะทุกคนเห็นใช่ไหม ปับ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 เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเวลาใช้ใส่พุ่มไม้พวกประเภทพุ่มไม้ผมลองไปทำจากที่อื่นมันไม่ได้เว้ยเพราะผมทำจากไฟเบอร์ในแถวบ้านผมเนี่ยได้นะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแครอท21อันมันมาจากไหนวะ มีใครรู้บ้างครับคำตอบเนี่ยผมยังหาคำตอบของปริศนานี้ไม่ได้เลยนะฮะใครรู้ก็บอกกันทีนะ มาแชร์ความรู้ความคิดเห็นกันนะครับ นี่เห็นไหมครับได้ไฟเบอร์เยอะมาก เนี่ยเป็นเนี่ยได้ฟาร์มแครอทไปในตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีเท่าไหร่ละ มันมีแบบจากก่อนหน้าด้วยนะ นี่ครับตอนนี้มีแครอทอยู่100ครับ200 300 349อันนะครับไฟเบอร์ล่ะ ไฟเบอร์เพิ่งเริ่มฟาร์มเมื่อกี้แล้วครับ ได้เท่าไหร่นะ 5,000 อันครับ 8,346 อันครับ คือคุณไม่จับตัวนี้เหมือนคุณพลาดไปเลยครับพลาดตัวฟาร์มดีๆไปเลยนะ นี่เป็นไงเป็นไงเยอะมาก เอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาบอก ความลับของท่ากัดมันนะท่านผู้ชมขอข้ามมอสช็อปตัวนี้ก่อนนะ เราจะฟาร์มหนังด้วยท่ากัดนะท่านผู้ชมเพราะมันให้ประสิทธิภาพในการฟาร์มดีกว่าเนาะ วิ่งตามมอสช็อปไม่ทันได้ยังไงวะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันฟาร์มได้ที่เท่าไหร่นะฮะ ปึ๊บ ลืมไปครับถ้ากัดใช้ฟาร์มเบอร์รี่ได้เลยเนาะเมื่อกี้ครับได้82ใช่ไหมท่านผู้ชมครับ โอเคครับได้ฟาร์มเบอร์รี่ด้วยเนาะลืมบอกไป ความลับของท่ากัดนะผมจะต้องเปรียบเทียบให้ดูกับสัตว์ประเภทเดียวกันทุกคนจะได้เห็นแบบชัดๆเนาะ เอาละครับตอนนี้เรามาเจอที่บึงแล้วแต่ผมขอเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนไอ้พวกกระโปงนี่82หนัง เฮ้ยมันต้องเป็นเฉพาะกับพวกสัตว์ตัวใหญ่เช่นพาราเซอร์นะท่านผู้ชมโอ้ได้99นี่ไงมันอัพจริงด้วย ต้องเป็นสัตว์ไซส์ใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมอย่างเช่นสเตโกงูก็เหมือนจะมีผลกับท่านี้นะไอตัวนี้ด้วยหรือเปล่าวะ เอาละตอนนี้ผมฟาร์มหนังจากโฟเมียได้99ใช่ไหมครับเป็นสัตว์บางตัวที่มันจะมีผลนะท่านผู้ชม พวกสัตว์ที่มัน drop หนังเยอะๆมันจะมีผลกับท่านี้ ผม level up ไป1ครั้งใช่ไหมตอนเมื่อกี้ฟาร์มได้99ใช่ไหมครับให้อัพเป็น damage นะครับ มีผลดีมากครับนี่ตบไป เมื่อกี้ได้99ใช่ไหมครับรอบนี้ล่ะ102เห็นไหมครับหนังจะเพิ่มขึ้นมาครั้งละ 2-3 ครั้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปตีโฟเมียให้ดูนะ รอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัพให้อีกทีหนึ่ง อันนี้โอ๊ยปะโถเอ้ยดีโลมาฉกอะไรตอนนี้วะเนี่ย พวกสัตว์เล็กๆเหมือนมันจะไม่มีผลอะไรนะท่านผู้ชมครับเท่าที่ผมสังเกตได้นะ เนี่ยดีโลผมแต่ก่อนผมฟาร์มได้17ตอนนี้ก็17เหมือนเดิมนะ งูเห็นไหมครับเพิ่มเป็น104จะมีผลเฉพาะสัตว์บางตัวเนาะเมื่อกี้โฟเมียผมฟาร์มได้102ใช่ไหม ฮะ นี่งูกับโฟเมียก็ drop หนังเยอะเหมือนกันเนาะ มันก็จะมีผลกันนะ นี่ไม่ได้104ครับ ทีนี้เราจะไปดูกับพาราเซอร์กันครับท่านผู้ชมพาราเซอร์ก็ drop หนังเท่ากับไอโฟเมียนะถ้าผมจำไม่ผิดนะโอ้เวลมันเยอะจังวะจะตบตายใช้เวลานานพอตัวเลยเนี่ย เราอัพ damage ให้มันใช่ไหมครับก็มีผล2ทางเลยใช่ไหมตีแรงขึ้นแถมฟาร์มได้เยอะขึ้นอีกเนาะ ผมก็แบบเพิ่งไปสังเกตตอนไปเล่นๆมันเนี่ยเนาะ8 5 2โอเคตายดีวะ โอเคพาราเซอร์ตอนนี้ผมฟาร์มหนังได้เท่าไหร่ครับ104นะฮะโอ้ย โว้ยโฟเมียมัน drop หนังเยอะนะเนี่ยมัน drop หนังเท่ากับพาราเซอร์เลยครับคิดเอา นี่ไม่ต้องไปเสียเวลาตีพาราเซอร์เนาะจะฟาร์มหนังเอากับโฟเมียก็ได้นี่หว่า เอาล่ะเมื่อกี้ผมฟาร์มได้104ใช่ไหมมาดูครับอัพ damage ไป หนังมันจะขึ้นมาครั้งประมาณ2ไม่ก็3นี่แหละฮะ2 ถึง 3เนาะแต่ไม่มากไปกว่านี้หรอกนี่อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างนะผู้ชมถ้ากัดไว้ฟาร์มชีตินได้ดีด้วยเนาะ นี่ครับ107แล้วเห็นไหมเห็นไหม107แล้วครับ โคตรสุดยอดเลยครับ โอเค มาดู ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ครับ70นะฮะ70โอเค มาดิ 2,000 ละ 1,600 1,300 746ตาย โอเค มาดูซิผมจะได้หนังเท่าไหร่ครับ107เห็นไหมครับมันเพิ่มขึ้นจริงๆนะฮะ ประมาณนี้สำหรับความลับเจ้าตัวนี้ในเรื่องของท่ากัดมันเนาะ เอาละครับต่อไปมาดูที่ท่าฝนเล็บฟ้อนรำนะท่านผู้ชมคุณเบื่อหรือเปล่าครับกับการที่ต้องไปเดินหาต้นกระบองเพชรเพื่อไปเก็บเม็ดมันมาปลูกเล่นเนี่ยคือมันแบบเป็นอะไรที่เชยไปแล้วครับคนทำแบบนั้นคือคนโง่เท่านั้นฮะ ผมขอแนะนำครับ skill นี้เลยครับฝนเล็บฟ้อนรำครับคุณเห็นพุ่มไม้ในบึงพวกนี้ไหมฮะใช้ skill นี้ใส่ไปเลยครับ คุณเห็นไหมครับคุณจะได้ดอกไม้ rare ครับแล้วคุณก็จะได้เมล็ดกระบองเพชรเป็นจำนวนมากๆนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นไงเป็นไงดูโอ้ยเนี่ยฟาร์มให้หนักตัวตายไปเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง ดูครับดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้างตอนนี้ อันนี้ผมฟาร์มไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะเห็นไหม เนี่ยได้มาตั้งเยอะเนี่ยครับเมล็ดเนี่ยใครชอบไปปลูกนะฮะก็ฟาร์มด้วยวิธีนี้จะคุ้มนะฮะ แล้วก็คนที่จะทำรังผึ้งเนาะนี่เลยอันนี้มันไว้ทำยาแล้วก็ทำรังผึ้งกินเล่นก็ได้นะท่านผู้ชมดอกไม้ rare เนี่ยมีประโยชน์นะฮะเห็นไหมครับถ้าฝนเล็บฟ้อนรำเนี่ยมีความลับเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้นะเป็นสัตว์ที่สามารถฟาร์มต้นโกงกางนะฮะเพื่อเอาดอกไม้ rare เห็ด rare ได้ด้วยนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ
Okay.
ห้ามใช้ท่านี้ครับท่านี้คุณจะไม่ได้อะไรเลยแม้แต่เศษไม้ครับ คุณต้องใช้ท่านี้ครับ นี่ท่าฝนเล็บฟ้อนรำนะใส่เข้าไปครับโอกาส drop ของเห็ด rare บอกเลยว่าน้อยมากครับท่านผู้ชม ดูครับดู กว่าจะได้มาอันนึงนะมันจะ drop ครั้งละ1 ถึง 2 อันนะท่านผู้ชมเห็นไหมได้2อันงี้เนาะ ผมฟาร์มไปครับ พวกต้นไม้ต้นโกงกางในบึงอะ แล้วจะมีอีกต้นหนึ่งที่มัน drop นะ เป็นต้นในบึงเหมือนกันนะครับ เป็นต้นไม้แบบต้นสีน้ำตาลอะน้ำตาลออกส้มๆเข้มๆหน่อย ต้นมันจะแบบดิ่งลงมาเลยอะไม่มีการโค้งงักๆเหมือนต้นโกงกางเนาะ อย่างที่บอกเห็นไหมโอกาส drop ยากมาก เมื่อกี้ผมได้แค่อันเดียวเองอะฟาร์มตั้งนานอะ ฮะ แต่ถ้าเห็นไหมมัน drop ยาก ถ้าคุณใช้ท่ากัดของมันนะท่านผู้ชมครับ มันจะเป็นการฟาร์มไม้แบบไม้ล้วนๆเลยนะ ไม้ล้วนๆแบบไม่มีแทดผสมมาเลยดูนะ ใช้กับต้นไม้ธรรมดาก็จะเป็นแบบไม้ล้วนๆเหมือนกันเนาะ แมปโอ้โหท่านผู้ชมดอกไม้ rare มันเอ้ยเห็ด rare มันหายากจังวะ เฮ้ยผมยังไม่ได้อีกเหรอวะ คุณมีอีกวิธีหนึ่งที่จะหาดอกไม้ rare นะเอ้ยเห็ด rare โอ้ยพูดผิดหลายรอบจังเลย ก็คือไปขุดคริสตัลนะท่านผู้ชมมาเอา pickaxe ไปขุดเอาอะ หรือว่าไอ้ต้นเนี่ยคุณก็สามารถเอา pickaxe ไปขุดเอาได้นะ pickaxe ขวานอะไรเงี้ยเนาะ โอ้ยผมยังไม่ได้เห็ด rare อีกเหรอเนี่ยมันยากจังวะ โอ้โหปึ๊บได้แล้วครับ1อัน เห็ด rare นะครับเป็นแบบว่าส่วนประกอบที่ใช้ทำยานะเอามากินเล่นก็ได้เอาให้จิงโจ้กินก็ดีนะจิงโจ้เป็นสัตว์ที่ต้องจับด้วยเห็ด rare เท่านั้นนะท่านผู้ชม ยิงให้สลบแล้วก็เอาเห็ด rare ยัดนะฮะ ใครอยากดูผมจับก็คอมเมนต์บอกได้เนาะแถวๆบ้านผมมีอยู่นะบ้านหิมะน่ะ โอ้โหได้ละ2อัน ขออีกรอบนึงเดี๋ยว แม่งเอ้ยอะไรเนี่ย โหนี่ท่านผู้ชมต้นไม้ที่ผมพูดถึงนะน้ำตาลส้มๆเนาะ แบบนี้ครับ เอ้ยเห็นไหม ไม่เสียหน้าไว้รอบนี้ เงียบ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 โอ้โห drop โคตรยากครับ ดูสิฮะการที่คุณจะมาหาเห็ด rare นั้นเป็นอะไรที่ยากมาก มับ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 โอ้โหไม่ drop ให้ผมเลยครับ โคตรยากลำบากครับ สำหรับตัวนี้ผมแนะนำให้อัพเป็น damage ให้มันเนาะเพราะว่าได้ทั้งตีแรงได้ทั้งแบบฟาร์มดีด้วยเนาะ คุ้มแบบ2ต่อครับท่านผู้ชม สำหรับคนที่ไม่รู้ก็รู้ไว้ซะนะครับว่ามีความลับของท่าพวกนี้อยู่ด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าสัตว์ฟาร์มตัวอื่นมันเป็นนี้หรือเปล่านะว่าแบบ damage เพิ่มขึ้นแล้วแบบของที่ฟาร์มได้จะเยอะขึ้นตามเนาะแต่ Therizino มันเป็นตัวนี้ และผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเฉพาะพวกของจากสัตว์หรือว่าของจากพืชก็เป็นได้เช่นกันนะ ก็ลองต้องไปคอยติดตามดูกันนะครับใครที่แบบ ชำนาญตัวนี้ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะโอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมว่าอยากไปลงถ้ำให้ทุกคนได้ดูบ้างนะ ห่างหายจากการลงถ้ำกันไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับเทมเปสลูกพ่อบอกลาท่านผู้ชมหน่อยสิ เงียบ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  สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวมืด